ก็ทำไงได้อ่ะ <laughs> ทำไงได้ เราอะไรนะ แต่ก็ยังมีเสียงหัวเราะนะยังมีเสียงหัวเราะนะ ขนาดบอกว่าเราเคร่งเราวิชาการ เราก็ยังมีเสียงหัวเราะนะมีเสียงหัวเราะนะ ทุกครั้งเลยที่แป้งมาไลฟ์สด ทุกครั้งเลยที่แป้งมาไลฟ์สดเนี่ย แป้งจะพูดตลอดว่าคนเราไม่ได้มีเป้าหมายเดียว แล้วถ้าใครไม่มีเป้าหมาย ก็เหมือนกับพายเรือ พายเรืออยู่วนอยู่ในทะเล ถ้าไม่มีเป้าหมายก็คือพายเรือวนอยู่ในทะเลนะ พายไปนานๆวนไปนานๆเรืออาจรั่วแล้วก็จมได้หรือไม่ก็อาหารที่อยู่ในเรืออาจจะหมด ดังนั้นเราต้องมีเป้าหมายที่แน่ชัดให้ตัวเอง ใครยังไม่เคยตั้งเป้าหมาย ขอให้ตั้งไว้เลย ตั้งขึ้นมาสักหนึ่งเป้าหมายอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ เป้าหมายเรื่องงาน เป้าหมายเรื่องเงิน เป้าหมายเรื่องชีวิตเป้าหมายเรื่องครอบครัว เราต้องทุกอย่างในตัวเรามันต้องมีสมดุล ต้องมีสมดุลเรื่องครอบครัว จะแต่งงานไหมจะมีครอบครัวไหมจะมีลูกไหมเราก็ต้องคิดนะ บางคนอยู่ไป30 40อะไรยังไม่ทันคิดใครถามเรื่องแต่งงานยังไม่คิด เพราะอะไรรู้ไหมอะไรที่เราไม่มองหามันก็ไม่เจอ ถ้าเราไม่วางแผน ไม่ตั้งเป้าหมายว่าเราจะแต่งงานมีครอบครัวเราก็ไม่ได้มองหาใคร หรือแม้มองแม้มีคนมาทักมาคุยเราก็ไม่ได้จริงจังเพราะเราไม่ได้มีเป้าหมายที่จะสร้างครอบครัวอันนี้ยกตัวอย่างนะ แล้วงานเหมือนกัน งานถ้าเราตั้งใจอยากทำงานอยากมีงานเป็นหลักเป็นแหล่ง เราก็ต้องขวนขวายเริ่มตั้งแต่เรียนหนังสือ เรียนหนังสือแล้วก็ทำงาน แล้วเราจะทำงานอะไรเราคิดตั้งแต่ตอนเราเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว เราคิดตั้งแต่ตอนเราเข้ามหาวิทยาลัยแล้วว่าเราจะเรียนสาขาไหนเรียนจบแล้วไปเป็นอะไร เราทุกอย่างมันต้องวางแผนหมดนะ ถ้าไม่วางแผนก็ไม่รู้จะเรียนอะไรอ่ะจะไปสายอาชีพหรือจะไป สายม.ปลายเราก็ไม่รู้ ทุกอย่างในชีวิตเรามีการวางแผนหมด มีแผนการหมด แม้กระทั่งเราบอกว่าเราทำงานอิสระ อยู่ที่ไร่ที่นาเราก็มีแผนการนะมีการวางแผน สังเกตคนที่เขาวางแผนดีๆอ่ะเนี่ยเดี๋ยวถึงหน้าเกี่ยวข้าวเสร็จพื้นที่ว่างเนี่ยเขาจะปลูกอะไร บางคนก็ปลูกมัน บางคนก็ปลูกถั่ว แล้วปลูกอะไรบ้างอ่ะคือต้องวางแผนทุกอย่างต้องวางแผนหมดเอาในชีวิตอ่ะ แล้ว เมื่อเรามีแผนแล้ว เมื่อเรามีเป้าหมายแล้ว มีแผนแล้วมีเป้าหมายแล้ว เมื่อกี้แป้งพูดว่าเป้าหมายเนาะเป้าหมายกับแผน มันจะแยกกัน เป้าหมายคือจุดสูงสุดที่เราจะไปถึง เป้าหมายคือจุดสูงสุดที่เราจะไปถึงแผนคือแผนการ แผนคือแผนการวิธีการ ที่จะไปถึงเป้าหมาย สำคัญเลยเป้าหมายอยู่ในใจเสมอ เมื่อเป้าหมายเอาเป้าหมายไว้ในใจปุ๊บวางแผนให้มัน แผนรายวัน แผนรายวันแผนรายเดือนแผนรายปี แล้วให้ทำเลือกทำแผนรายวันก่อน เมื่อเราทำแผนรายวัน1วันเสร็จ วันที่2เราก็ ทำแผนรายวันไปเรื่อยๆเสร็จแล้วพอครบอาทิตย์หนึ่งให้เราทบทวนเป้าหมาย ให้เราทบทวนเป้าหมายคือทบทวนแผนการที่เราวางไว้แล้วที่เราทำไป ว่า มันใช่ไหมมันจะพาเราไปถึงเป้าหมายได้ไหม สมมติว่าเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเดินทางไปยโสธร ตั้งเป้าหมายว่าจะเดินทางไปยโสธรใช่ไหมอ่ะโดยอะไรดีถ้าโดยรถยนต์ก็แป๊บเดียวก็ถึงเนาะ อ่ะโดยจักรยาน จะถีบจักรยานไป เพื่อที่จะ ให้ไปถึงยโสธร สตาร์ทเริ่มต้นก็สตาร์ทจากนนท์ สตาร์ทจากนนท์แผนการแรกก็คือออกจากกรุงเทพไปให้ได้ <laughs> ออกจากกรุงเทพไปให้ได้พอออกไปตรงถึงอยุธยา แทนที่จะเข้าไปสระบุรีไม่ไป ไปทาง อะไรนะ เอาไปถึงปทุมแทนที่จะตรงออกไปทางโน้นไม่ไปออกไปทางเหนือ ไปไอสายเหนือ แล้วคิดว่าเราจะไปถึงยโสไหมยกตัวอย่าง พอเราบอกว่าเราออกไปสายโน้นเฮ้ย ไปถึงโน่น ไปถึงอยุธยาแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่เนี่ย เราก็ปรับเปลี่ยน วิธีการ แล้วก็กลับมาโค้งกลับมาให้มันเข้าเส้นทาง ให้มันเข้าเส้นทาง นี่แหละคือความหมาย ความหมายคือทุกอย่างที่เราวางแผนเพื่อจะไปสู่เป้าหมาย เราต้องทบทวนมันอยู่ตลอด เขาบอกว่าการที่เราทำอะไรเดิมๆสมมติว่าเราวางแผนเป้าหมายเนี่ย เราทำมาปีหนึ่ง2 ปีก็ยังไม่ใกล้เป้าหมายเลย ไม่ใกล้เป้าหมายแล้วก็ไม่รู้ว่าอาจจะถึงเมื่อไหร่ แล้วเราก็ทำอยู่เหมือนเดิม โดยไม่มีการทบทวนเป้าหมาย มันก็ไม่มีทางที่จะไปถึงได้ ปรับเปลี่ยนเป้าหมายได้ปรับเปลี่ยนวิธีการได้ แต่อย่าปรับเปลี่ยนเป้าหมาย แล้วอย่าลดขนาดเป้าหมาย